ครับวันนี้นะครับเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง จุลินทรีย์เต็มๆถ้าหากว่า ใครกำลัง สนใจเกี่ยวกับเรื่องเชื้อรา มีประโยชน์เชื้อราที่เป็นโทษ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ไตรโคเดอร์มาคืออะไร ราขาวคืออะไร ถ้าเรามาฟังคลิปนี้ท่านจะได้ประโยชน์ เราจะเริ่มต้น จากการที่1กระบวนการอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุทุกอย่างคืออาหารของ วัตถุดิบก็คืออาหารของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์มี2ตัวคือจุลินทรีย์มีประโยชน์และจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ จุลินทรีย์มีประโยชน์มันคืออะไรจุลินทรีย์เป็นโทษมันคืออะไร จุลินทรีย์มีประโยชน์กินลำ กินน้ำตาลเป็นอาหารอยู่ในอินทรีย์วัตถุขยายพันธุ์ด้วยการแตกเซลล์แล้วก็ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุมาเป็นอาหารพืชนั่นคือจุลินทรีย์มีประโยชน์ ส่วนจุลินทรีย์โรคพืชอยู่ในดินที่แก่ปุ๋ยเคมีดินตากแดดดินแห้งดินแข็ง นั่นคือจุลินทรีย์โรคพืชอยู่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ท่านจะทำไม่ว่าจะทำผัก พืชไร่ผลไม้ไม้ป่า พื้นที่ที่เกิดโรคก็จะเป็นลักษณะที่อยู่อาศัยของใคร ปรับน้ำได้ไหมปรับอากาศได้ไหมและจุลินทรีย์เราใส่ลงไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้น คำว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาส่วนใหญ่แล้วคนจะต้อง ไปขอทางศูนย์วิจัย ไปซื้อเอามาเพื่อต้องการ ใช้ประโยชน์ แต่วันนี้ถ้าท่านฟังคลิปแล้ว ท่านจะได้รู้ว่า จริงๆแล้วท่านสร้างกับมือของท่านได้เอง ถามว่าที่ผมกำลังจะพูดนี้ เป็นความคิดของส่วนตัวไหมไม่ใช่ความคิดส่วนตัวแต่เราไปได้ข้อมูลจากกรมวิชาการที่เขต1ชัยนาทเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วแล้วเราได้มีโอกาสทำมาตลอด เหตุผลหลักการง่ายๆนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาเมื่อก่อนเราอยู่ลพบุรี เราก็ไปทำสวนแต่แล้วเป็นสวนขนุน ขนุนนั้นโคนเริ่มเปื่อย แล้วก็มีโอกาสตายเราเรียกว่าเชื้อรากินเปลือก เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปที่ศูนย์เขต1ชัยนาท พอดีไประยะเที่ยงพอดี เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอก่อนเพราะติดเที่ยง พอติดแล้ว ก็นั่งรออยู่มีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เดินมา ก็มาถามน้องมาไงผมก็เลยบอกว่าผมมาขอเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ ท่านก็เลยนั่งแล้วก็ให้ความรู้เราผมจึงขอบคุณท่าน ทุกวันนี้เวลาผมบรรยายผมก็จะอ้างอิงท่านนะครับแต่ก็ไม่ได้อ้างอิงชื่อท่านนะครับแต่ว่าท่าน ทำเป็นหน่วยงานอยู่ที่เขต1ชัยนาทเพราะพักหลังๆเราก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับ ท่านบอกว่าการที่มาขอเชื้อไตรโคเดอร์มาจากศูนย์ไปเนี่ยการรักษาโรคพืชเนี่ยมันได้แค่ 50-50 คืออาจจะรักษาได้ ก็ได้อาจจะรักษาไม่ได้เลยก็ได้ เหตุผลเพราะว่าการที่เชื้ออยู่ในห้องแลบ แต่พอมาเจอสภาพสิ่งแวดล้อมระยะใดระยะหนึ่งเนี่ยโอกาสเชื้อตาย แล้วรักษาไม่ได้เลย ท่านถามว่าต้องการใช้ สัก 75% ไหม ผมบอกอยากได้ครับ ท่านบอกว่าต้องเอาเชื้อจากศูนย์เนี่ยไปผสมกับอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมัก ให้เชื้อไตรโคเดอร์มาเดินแล้วเอาปุ๋ยหมักไปใส่ต้นไม้ อันเนี้ยจะรักษาได้ 75% พอเสร็จแล้วท่านบอกว่าอยากได้ 100% ไหม อยากครับ ท่านบอกว่าอยากได้ 100% ไม่ต้องมาขอเชื้อจากศูนย์วิจัยทุกที่ ในเมื่อเราไม่ได้เชื้อแล้วเราจะเอาเชื้อมาจากไหน ท่านก็เลยบอกโดยธรรมชาติเนี่ย จุลินทรีย์มีประโยชน์และจุลินทรีย์เป็นโทษเนี่ยมันอยู่ในอากาศ อยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ความสมดุลความแข็งแรงก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำปุ๋ยหมัก ราขาวก็จะเกิด เมื่อราขาวเกิด เมื่อราขาวแก่ตัวไปก็กลายเป็นราเขียว ราเขียวคือเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ ถ้าตรงไหนที่ เชื้อโรคเยอะๆเมื่อเราทำปุ๋ยหมักมีราสีดำ มีราสีชมพู ถ้าเราลองไปดูชั้นระหว่างสีชมพู ก่อนถึงสีขาวก็จะมีชั้นที่เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาคือสีเขียว เพราะฉะนั้นแสดงว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปหาที่อื่นครับมันมีโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เมื่อมีโดยธรรมชาติเราทำปุ๋ยหมัก เราเรียกว่าปุ๋ยหมักอินทรีย์ ถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นฮิวมัสก็คือเกิดจากราขาว แล้วก็ ไตรโคเดอร์มาเกิดจาก ราขาวที่แก่ตัวนั่นก็คือประโยชน์ของการสร้างสวนโดยไม่ต้องกลัวโรคเชื้อโรครากเน่าโคนเน่า แต่พวกเรากลับ ไปวิ่งหาไปวิ่งซื้อ ไม่ว่าจุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์ผง เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังพูดเราอยากให้พี่น้องได้เห็นว่า สิ่งใดที่มีกลิ่นเหม็น เราคือจุลินทรีย์โรคพืช สิ่งใดที่กลิ่นไม่เหม็นเป็นกลิ่นโดยธรรมชาติ เอาปลาหมักก็จะเหม็นเค็มๆมีกลิ่นเค็มๆเหมือนปลาเค็มเหมือนปลาร้านั่นแสดงว่ากลิ่นโดยธรรมชาติ ถ้าเราหมักผักก็จะเหม็นโอโอถ้าเราทำน้ำมะพร้าวเทียมก็จะเหม็นเปรี้ยวๆนั่นคือธรรมชาติแต่ถ้าตราบใดที่เราทำแล้วมันเหม็น นั่นคือให้ท่าน เข้าใจว่า นั่นคือโรคพืชแม้แต่ท่านที่ทำน้ำหมัก จุลินทรีย์ที่เราสอนไป พอเราทำน้ำหมักเสร็จประมาณ1 ปีแล้วเราไปขยาย การขยายด้วยน้ำมะพร้าวไม่ว่ามะพร้าวแท้มะพร้าวเทียมเมื่อขยายได้ประมาณ เดือน2เดือนบางถังอาจมีกลิ่นเหม็นเน่าขึ้นมาเลยเราถือว่าตีกลับคำว่าตีกลับคือจุลินทรีย์โรคพืชมันเข้าไปครองพื้นที่มันจึงมีกลิ่นเหม็นไม่ควรใช้ครับแต่ก็ไม่ควรทิ้งเอาน้ำตาลโบราณเอาลำไตลงไปประมาณไม่เกินครึ่งเดือนก็จะหายเหม็นเมื่อหายเหม็นก็ไปใช้ต่อได้ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำหมักของเรามีกลิ่นโอ้กลิ่นโอเคเลยรับได้เลย นั่นแสดงว่าจุลินทรีย์มีประโยชน์ของพื้นที่ขี้หมูมาเหม็นๆพอเราน้ำตาลโบราณจุลินทรีย์ลำใส่ขี้หมูก็จะหายเหม็น แต่ถ้าตราบใดที่ท่านเปิดจุลินทรีย์อะไรก็ช่างเถอะ แล้วมีกลิ่นเหม็น ให้ท่านตระหนักเลยนั่นคือจุลินทรีย์โรคพืชครับ แต่ถามว่าทำไมสอนกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ต้นตำรับนะเลิกแล้วครับ ต้นตำรับเลิกไปนานแล้วแต่ไม่สามารถที่จะหยุด ความคิดของคนที่ต่อไปได้ นะครับ ไหนๆพูดแล้วผมขอแตะอีกนิดนึงนะครับเมื่อ2 วันผมได้นำอ้อยไปส่งที่ สุรินทร์ เขามีขี้งัวเยอะมากแต่งัวเลิกเลี้ยงแล้ว ถามว่าทำไมงัวเลิกเลี้ยง แกบอกเมื่อก่อนเลี้ยงงัวชาวบ้านเลี้ยงงัวบ้านๆเรา ตัวเล็กๆออกลูกดีมาก เข้าโครงการเลี้ยงงัวพันธุ์ดีมีทุนให้ พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปถึงขนาดต้องขายยกคอกครับ หลักการง่ายๆผมถามเพียงคำถามเดียวว่า ตอนที่เลี้ยงงัวเนี่ยได้นำน้ำตาลโมลาด ไปผสมน้ำแล้วฉีดบนกองฟาง ให้งัวกินหรือเปล่า เขาบอกให้กินตลอด ผมบอกว่าถ้าตราบใดที่ท่านเอาน้ำตาลโมลาดไปให้งัวกินเมื่อไหร่ งัวท่านจะเป็นหมันงัวท่านจะผสมไม่ติด แกบอกอาจารย์รู้ไหมว่าที่ฉันขายยกคอกเพราะงัวผสมไม่ติดเลย เมื่อก่อนไม่เคยเลี้ยงงัวธรรมชาติไม่เคยน้ำตาลโมลาดให้งัวกิน งัวผสมติดทุกตัวติดทุกปี พอเราเลี้ยงงัวที่ดีให้กินเหมือนเดิมกับ ผสมน้ำตาลลงไปแล้วงัวไม่มีเลย เพราะเรื่องนี้ผมเองนั้นได้ไปเจอของจริงมา เขาบรรยายให้แก่มหาลัยที่จังหวัดลพบุรี ผมตามไปดูที่บ้านเขาเลิกหมักไปตั้งนานแล้ว เขาอ้างอิงว่างัวนมเนี่ยน้ำนมจะมากขึ้นเพราะถ้าหากว่าเราไม่หมักให้งัวกินกวาง ฟางงัวกินได้แค่ครึ่งก้อนงัวก็หยุดกินแล้วเพราะว่าเคี้ยวไม่ไหว แต่พอน้ำตาลผสมน้ำราดหมักไว้ 2-3 วันงัวจะกินได้หมดก้อนน้ำนมจะมากขึ้น แต่น้ำนมมากขึ้นงัวท่านเป็นหมันผสมไม่ติดท่านต้องขายงัวทิ้ง แต่ยังบรรยายต่อไปโดยหยุดไม่ได้ นั่นคือน่าสงสารเกษตรกรที่ ไม่มีข้อมูลแล้วทำตามกัน ต้องขออภัยไม่ได้ตีใครแล้วก็ไม่ได้ว่าตัวเองเก่ง แต่ท่านเป็นเกษตรกร จงเข้าใจเรื่องระบบตรงนี้ให้ได้นะครับ เราลองมาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ใกล้ๆผมนะครับคร่าวๆถ้าท่านอยากจะได้ประโยชน์มากๆนะครับก็ต้องมีเวลาเรียนรู้และพูดคุยกันเราจะเข้าใจว่าโดยธรรมชาติมีแต่ให้ไม่มีเอาแต่เรากลับทำเพื่อเอาธรรมชาติจะเสีย นะครับเอาเรามาดูใกล้ๆนะครับอันนี้จะเป็นกองมูลสัตว์นะครับเป็นกองมูลสัตว์ที่เรานำเราเรียกว่าชีวมวลเอามากองทับมูลสัตว์ไว้ มูลสัตว์เราได้ขี้หมูมาเราน้ำตาลโมลาดราด แล้วก็ เอาจุลินทรีย์ราดไปแล้วเราก็เอากากตัวนี้มากองทับไว้ จุลินทรีย์ก็จะเดินจะขึ้นลาขาวลาขาวๆสวยๆตรงนี้นะครับเราเรียกว่าฮิวมัสที่จุลินทรีย์ย่อยออกมาเป็นอาหารพืชนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราให้ดูเดี๋ยวเราจะคุยนะครับเราจะคุยดูว่า ถ้าเราคุยลึกลงไปจนถึงมูลสัตว์ก็คือขี้หมูและขี้หมูข้างในจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราหมกไว้นะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือ ในกองนะครับในกองที่เราเอาขี้หมูมาใส่เข้าไว้เห็นไหมครับ จะเกิดลาขาวเป็นใยขี้หมูเหม็นๆเราใส่ไว้ประมาณ3วันแล้ว นะครับประมาณ3วัน ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่มีกลิ่นขี้หมูเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามเก็บข้อมูลแล้วให้พี่น้องได้เห็นว่า มันถึงเวลาแล้วนะครับการที่เราศึกษาเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์มีประโยชน์จุลินทรีย์เป็นโทษมันจะต้องพิสูจน์ได้นะครับถ้าท่านดูตอนนี้นะครับท่านดูขอบนอกจะเห็นมีสีเขียวๆนะครับจะมีสีเขียวๆส่วนข้างใน ก็จะเป็นสีขาวนั่นหมายความว่าข้างในจุลินทรีย์กำลังเข้าไปกินข้างในเพราะเขากินตั้งแต่ข้างนอกเข้าไป พอเสร็จแล้วพอกินข้างนอกพอเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆลาเขียวก็จะ ลาขาวแก่ก็กลายเป็นลาเขียวก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาในเมื่อเราผสมกันแล้วเราไปใส่ต้นไม้ต้นไม้ก็จะไม่มีผลเสียในเรื่องของเชื้อโรคนะครับไม่มีผลเสียของเชื้อโรคนี่คือวิธีการนะครับ ขั้นตอนของเรานะครับเราพยายามเก็บข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสทำตาม หลายๆคนที่สอบถามมาว่าอยากได้ปุ๋ยไปทดลองอยากซื้อปุ๋ยเรามีจำหน่ายแต่สิ่งที่เรากำลังให้จำหน่าย เราไปจำหน่ายถึงบ้านท่านเราไปให้ความรู้เมื่อท่านเห็นว่าสิ่งที่เราให้ความรู้ไปใช้แล้วมีประโยชน์ท่านก็ทำเองนะครับเนี่ยครับฮิวมัสทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใน ปลวกในจอมปลวกในจาปลวกก็จะมีราขาวตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นปลวกก็จะกินตัวเดียวกันนะครับจะกินตัวเดียวกันเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า เมื่อ2-3 วันนี้เราได้ถ่ายคลิปเรื่องทุเรียนลงไปนะครับเราก็จะเอาคลิปนี้แตะลงไปด้วยนะครับว่าทุเรียนที่เราใส่ อินทรีย์วัตถุของเราได้แค่อาทิตย์เดียวแล้วเริ่มแตกใบอ่อนสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเดินตามไปดูเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดู นะครับตอนนี้บุกของเราก็โตนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม้ป่านะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติก็สามารถสูงเจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่คือความสวยงามของบุกครับ นะครับแต่ละต้นนะครับตอนนี้กำลัง ออกใบอ่อนนะครับเราได้เอาอินทรีย์วัตถุใส่นะครับกำลังเริ่มออกนะครับบางต้นนี่ออก เต็มต้นเลย นะครับ เนี่ยครับเพราะฉะนั้น เมื่อก่อนนี้ที่จังหวัดจันทบุรี ท่านปลูกใหม่ๆพอปลูกใหม่ๆแล้วท่านบอกว่าใบมันเป็นสีขาวใบแข็งกระด้าง ไม่รู้จะทำยังไงจุลินทรีย์ไม่มีแค่เอาน้ำมะพร้าวเทียมไปฉีด อาทิตย์ละ2 ครั้งแค่2 อาทิตย์แตกใบอ่อนพึบเลยนะครับอันนี้เราก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่ลงไปอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็อินทรีย์วัตถุใส่ลงไปพออินทรีย์ใส่ลงไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดธาตุอาหารเมื่อเกิดธาตุอาหารแล้วดูยังไงก็คือถ้ารากเดินเมื่อไหร่ ก็จะแตกใบอ่อนเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นงานวิจัยของเรานะครับท่านลองมองไกลๆนะครับท่านจะเห็นว่า กำลังมีใบแห้งๆอยู่นะครับกำลังมีใบแห้งๆอยู่ถามว่า เมื่อคราวที่แล้วเราให้ดูนะครับที่บอกว่ามันมีแมลงกินนะครับตอนนี้กิ่งเนี้ยเขากินรอบเลยนะครับเขากัดรอบนะครับเมื่อกัดรอบเขาตัดท่อน้ำเลี้ยงยังไงก็ตายนะครับกิ่งนั้นก็ตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังให้พี่น้องได้เห็นว่า อันเนี้ยจะเป็นงานที่เราเก็บข้อมูลแล้วก็ดูแล ถ้าเราผ่านชุดนี้ไปได้ เก็บทั้งโรค เก็บทั้งแมลง เก็บ ความการเจริญเติบโต เราสามารถสร้างสวนทุเรียนได้ไม่จำเป็นจะต้องพื้นที่ที่เขาทำอยู่พื้นที่ไหนจังหวัดไหนก็สามารถทำได้นะครับถ้าท่านสนใจเรื่องเชื้อรา จะปลูกทุเรียนถ้าสนใจเชื้อรา รู้เรื่องเชื้อราทุเรียนถือว่าเป็นเรื่องง่ายมากแล้วครับผม